สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็ส่งรถสวยๆนะครับ เป็น FC ทาง จังหวัดเลยนะครับอำเภอภูหลวงนะครับ เป็น L4018 SP นะครับสวยๆเลยนะครับ พร้อมโรตารี่แล้วก็ผานพวนนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางจังหวัดเลยมากๆนะครับ ก็ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ก็ขอบคุณ FC ตั้ง 4-5 ท่านนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็น FC ที่มัดจำรถ ตักนะครับตัก L5018 SP นะครับเป็น FC ที่มัดจำโดรนนะครับ ไม่ได้มาดูเลยนะครับ ก็โอนมัดจำกันทั้ง2ท่านนะครับ แล้วก็ FC อีก3ท่านนะครับ ที่เข้ามาเลือกรถนะครับ ก็เป็น FC ทางจังหวัด น่านนะครับ ก็ เป็น FC ทาง สกลนครนะครับ แล้วก็อีกท่านเป็น FC ทาง <laughs> ชุมแพหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับขอนแก่นชุมแพนี่แหละครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่มามัดจำรถที่มาอุดหนุนรถสวยๆจากดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะครับ ก็สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับเช้าๆเลยนะครับ ก็ส่งรถนะครับFC ทางจังหวัดเลยนะครับ ฝนก็ตกนะครับ แต่ฤกษ์ลูกค้าคือ 8:39 นาทีนะครับ ตามฤกษ์เลยครับ คุณลูกค้าตามฤกษ์เลยนะครับรถสวยๆถึงบ้านลูกค้า 8:39 นาทีนะครับ ออกจากร้านนะครับ <laughs> ก็เอาฤกษ์เช่นกันนะครับFC สั่งว่าออกจากร้านนะครับ 6:39 นาที ให้เดินทาง 6:19 นาทีนะครับ ให้เดินทาง แป๊บเดียวนะครับ <laughs> ให้ถึงบ้านลูกค้าก็ไม่เป็นไรครับเป็น FC จังหวัดเลยเราเองครับ ไม่ไกลมากนะครับ ก็ทำเวลาให้ทันนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ <laughs> ต่อเรื่องของเราเนาะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถสวยๆนะครับ ก็ยังมีให้เลือกเยอะนะครับ ยังไม่หมดนะครับ MU57 ยังเหลืออยู่ 3 คันนะครับ สวยๆเลยนะครับ ขายอยู่ที่680,000 690,000 700,000นะครับ ดาวที่ 50,000 นะครับ กล้องอาจจะไม่สดนะครับ ฝนตกตลอดนะครับ กลางร่มนะครับ แสงจะไม่ค่อยเข้านะครับ <laughs> ดาวที่ 50,000 นะครับ 7040 นะครับ ขนาด 70 แรงนะครับ ยังเหลืออยู่ 2 คันนะครับ ยังรอ FC อยู่นะครับ อยู่ที่ 700,000 แล้วก็ 720,000 ครับ ดาวที่ 100,000 บาทนะครับ สนใจก็มาเอานะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ MU49 ครับ MU49 ตอนนี้ยังเหลือเกือบ 10 คันเลยนะครับ เหลือเกือบ 10 คันเลยครับ ราคา 550,000 550,000 ถึง 600,000 นะครับ 550,000 580,000 590,000 600,000 นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ ก็มาเอานะครับมาเอาให้หมดเลย <laughs> มาเอาให้หมดร้านเลยนะครับรถสวยๆมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ 6040นะครับเดี๋ยวพาไล่ดูนะครับว่ามีรุ่นไหนมั่งนะครับ60แรงนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะครับราคาที่ 650,000นะครับเป็นรถปี 63 1,900 ชั่วโมงนะครับL4018 กับ L5018 มีเกือบ30 คันนะครับจัดโปรพิเศษทุกคันเลยนะครับ5018 SP ใครที่หาอยู่นะครับราคาต่ำ 500,000 มีนะครับ 480,000 490,000 มีนะครับ SP นะครับ อย่างนี้นะครับ คันนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 530,000 บาทนะครับก็สวยกิฟเลยนะครับ800 ชั่วโมงงานนะครับ ก็เข้ามาดูกันนะครับ แล้วก็ L4018 นะครับช่วงนี้ก็มีโปรเงินสดราคาพิเศษด้วย มีหลายโปรเลยนะครับก็ราคาเริ่มต้นที่ 330,000 ครับมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ คันนี้อยู่ที่ 350,000 นะครับ มี 350,000 330,000นะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะครับสำหรับ FC ที่หากันอยู่นะครับคันนี้ 330,000นะครับตรวจเช็คให้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับดูรั่วซึมให้ ใส่ท่อไอเสียให้นะครับ ใส่ท่อไอเสียให้อย่างนี้นะครับใส่ท่อไอเสียสวยๆเลยนะครับ ตรวจเช็ครั่วซึมเก็บสีเป็นบางจุดให้นะครับเก็บรายละเอียดให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลม เช็ครวมๆลูกมงลูกหมากไม่ให้หลวมนะครับพร้อมใช้แน่นอนครับโซ่ข้างหมุนได้แน่นอนนะครับ ก็ มารับโปรกันนะครับเริ่มต้นที่ 330,000นะครับ แพงสุดสำหรับรุ่น DT ก็อยู่ที่ประมาณ 390,000นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ บุ้งกี่ครับบุ้งกี่สวยๆครับคันนี้700ชั่วโมงงานนะครับ อันนี้ก็ผ่อนได้เหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่ 480,000 บาทนะครับเป็นรุ่น SP ครับ600ชั่วโมงงาน ดาวได้ผ่อนได้ครับเป็นบุ้งกี่ตัวใหม่เลยนะครับ สนใจรุ่นไหนกันนะครับเดี๋ยวพาเดินดูนะครับเป็นบรรยากาศเช้าๆเลยนะครับFC หลายท่านก็ชอบให้เสี่ยอ้วนรีวิวนะครับ <laughs> หลายท่านก็บอกว่ารู้แล้วรู้แล้ว <laughs> ก็ ดูแก้เหงาครับดูแก้เหงา หลายท่านก็ยังตัดสินใจจะมาอุดหนุนแต่ก็กลัวรถเสี่ยอ้วนหมดนะครับ32แรงรุ่น SP นะครับตัวนี้อยู่ที่ 300,000 บาทถ้วนนะครับ เป็นตัวที่ราคาน่ารักเลยนะครับน่ารักเลยนะครับ ฝนตกนะครับตกช่วงประมาณสักตี 4นะครับช่วง จนถึงช่วงประมาณเนี่ย6 โมงกว่าแล้ว ก็ตก ไม่แรงครับแต่ตกตลอดเลยนะครับสำหรับ FC สำหรับลูกค้าที่ไม่รู้จะไปไหนนะครับ <laughs> ไม่รู้จะไปไหนว่างงานนะครับก็มาเล่นกับเสี่ยอ้วนได้นะครับมาเล่นกับเสี่ยอ้วนได้มาดูรถนะครับ หลายท่านเมื่อวานนี้ก็วัน15ค่ำนะครับก็มาช่วยกันอุดหนุนนะครับบางคนก็มาดูไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูไว้นะครับอาจจะไว้เปรียบเทียบหรือไว้รวบรวมเงินนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกนะครับ บางทีก็ ไม่รู้ว่า บางทีก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ก็เข้าใจนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ลูกค้ามานะครับ ก็พาเดินดูพาเดินชมนะครับแจ้งราคานะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ หลายท่านก็ต้องคำนวณค่างวดนะครับคำนวณค่างวดคำนวณค่าใช้จ่ายนะครับ ปีถัดไปจะมีตังค์ส่งงวดไหม <laughs> จริงๆแล้วมันก็เป็นเหตุผลที่สำคัญนะครับ ดาว 50,000 ใครๆก็ดาวได้นะครับ แต่ว่าเวลาดาวแล้วนะครับFC จะไปต่อยังไงนะครับ รายได้จะมาจากไหนนะครับ เอาเงินส่วนไหนมาส่งนะครับ ก็เข้าใจครับเข้าใจเหตุผลนี้สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้มาดาวน์รถกับเสี่ยอ้วน 50,000 นะครับ แต่วันหน้า ยังไม่รู้เลยจะหาตังค์ไหนมาส่งนะ <laughs> อันนี้เข้าใจเลยนะครับ ก็มาศึกษาข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ดีมากๆนะครับ ดีมากๆครับ อย่างน้อยๆนะครับ เวลาซื้อรถไป1คันนะครับ ก็จะได้ใช้กันยาวๆนะครับ เอาไปทำมาหากินนะครับ เอาไปหากิน เอาไปทำไร่ทำสวนนะครับ เอาไปจอดประดับบารมีนะครับ <laughs> จอดประดับบารมีนะครับ ไม่ใช่เอาไป <laughs> เอาไปจอดที่บ้านแล้วมองรถคันนี้บอกโอ้ไม่น่ามันมาทำไมคันนี้ <laughs> เป็นทุกข์นะครับ ไม่อยากให้ลูกค้าเป็นทุกข์นะครับ อยากให้ลูกค้ามีความสุขกับรถแทรกเตอร์ที่ซื้อไปนะครับ ดาว 50,000 หรือมีเงินสดที่ซื้อไปจอดประดับบารมี มีเงินซื้อไปเพื่อเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ ก็จะมีความสุขกับมันนะครับ ไม่ใช่ มีกับความทุกข์กับรถแทรกเตอร์ที่ซื้อไปนะครับ ดูความพร้อมตัวเองนะครับ ดูความพร้อมตัวเองนะครับ วันนี้มีเงินสดซื้อเสี่ยอ้วนลดให้นะครับ มีเงินสดซื้อเสี่ยอ้วนลดให้นะครับ มีเงินดาวนะครับ ดาว 50,000 นะครับ แล้วมีจำเป็นต้องใช้นะครับ มีความจำเป็นต้องใช้ มี ศักยภาพที่จะส่งงวดได้นะครับ ก็มาอุดหนุนกันนะครับ ก็จะมีความสุขกับรถแทรกเตอร์ที่ซื้อไปนะครับ เสี่ยอ้วนก็จะมีความสุขครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วก็บอกญาติๆมาซื้อต่อนะครับ ก็จะมีความสุขนะครับ <laughs> อันนี้จอห์นเดียนะครับ จอห์นเดียก็ช่วงนี้ก็จัดโปรนะครับ เพราะว่าจอห์นเดียเราไม่มีระบบ leasing ให้นะครับ คุณลูกค้า ไม่มีระบบ leasing ให้นะครับ จะเป็นโปรเงินสดราคาพิเศษอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าค้างได้นะครับ ไม่เยอะนะครับ ใครที่สนใจจอห์นเดียนะครับ 5050D นะครับ เสี่ยอ้วนขายราคาพิเศษให้นะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยอยู่ที่ 399,000 นะครับ ยางสวย 4 เส้นเลยนะครับ จอห์นเดีย 5075E นะครับ 680,000 นะครับ จอห์นเดีย 5045 ครับ 450,000 นะครับ จอห์นเดีย 5040 นะครับ 480,000 นะครับ จอห์นเดีย 5045 คันข้างบนนะครับ 490,000นะครับจอห์นเดียร์5040 คันข้างบนครับ 420,000ก็แจ้งราคาประมาณนี้ครับ มีเมสซี่นะครับ ข้ามไปข้ามมาครับไม่ได้แจ้งลูกค้านะครับ ขายอยู่ที่ 490,000นะครับ มีรถฟอร์ดนะครับนี่พาเดินดูให้ครบเลยวันนี้นะครับ มีรถฟอร์ด2คันนะครับ ขายอยู่ที่แสนปลายๆนะครับ เป็น 5,000 มีหางไถหลัง 1 ชิ้น 185,000นะครับ แล้วก็ฟอร์ด616ครับ ไม่มีผันหลังนะครับ แต่สภาพดีมากเลยนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ 195,000นะครับ รถคีบขายแล้วนะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ก็คิดถึง FC นะครับคิดถึงลูกค้านะครับ ช่วยกันอุดหนุนนะครับ ช่วยกันมาดูสินค้านะครับ ชอบรุ่นไหนก็ลองมาดูนะครับ สามารถอุดหนุนได้นะครับ ก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะไหวก็เอาเป็นว่าได้มาหาเสี่ยอ้วนกันละกัน <laughs> ไม่เป็นไรครับ ก็ จบคลิปแค่นี้นะครับร่ำๆรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับใครดูคลิปกำลังจะนอนอยู่ก็ให้นอนหลับฝันดีนะครับ ให้ได้ถูกเลขถูกหวยนะครับ <laughs> จะได้มีเงินซื้อรถให้เสี่ยอ้วนนะครับ ใครที่ อะไรดีล่ะ <laughs> นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ